คลิปนี้จะพามาดูของใช้ประจำตัวของผมนะครับไปดู อันดับแรกนะครับปลั๊กไฟนะครับมีที่เสียบปลั๊กนะครับห้าช่องนะครับแล้วก็ที่เสียบสาย ยู เอส บี นะครับสามช่องนะครับมีหมอความปลอดภัยนะครับมีตัวกันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับอันที่สองนะครับตัวดักยุงตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นแว่นนะครับใส่แล้วดูเท่นะครับต่อไปก็จะเป็นตัวทำความเย็นโทรศัพท์นะครับเวลาเราเล่นเกมไลฟ์สดพวกนี้นะครับโทรศัพท์เราร้อนนะครับตัวนี้ก็จะแปะข้างหลังนะครับไปใช้นอกสถานที่ได้เพราะมันมีแบตนะครับต่อไปก็จะเป็นหูฟังนะครับ G O Z O นะครับผมชอบมากนะครับเบสแน่นนะครับเสียงนุ่มนะครับต่อไปก็จะเป็นแก้วน้ำนะครับรักษาความเย็นนะครับมีที่หิ้วมีหลอดในตัวนะครับเนี่ยต่อไปก็จะเป็นเจลปากแดงของผมนะครับที่ผมใช้ทุกวันนะครับก่อนไปทำงานนะครับก็จะเป็นปัตเตอร์เลียนนะครับที่ผมใช้ตัดผมนะครับก็จะมีฟันรองมีสายชาร์จมีน้ำมันนะครับมีไฟสถานะแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นลำโพง ที แอนด์ จี นะเสียงดีเบสแน่นเหมือนกันนะครับตัวเล็กพกพาง่ายนะครับต่อไปก็จะเป็นเส้นผัดไทยนะครับผมชอบกินมากนะครับมันอร่อยนะครับสั่งเกือบทุกอาทิตย์นะครับ เป็นเราตากผ้าแบบขนาดเล็กนะครับพกพาง่ายนะครับซึ่งมันสะดวกสบายสำหรับคนที่ไปต่างจังหวัดบ่อยนะครับเก็บเสื้อผ้าได้หลายแบบนะครับอันนี้จะเป็นเสื้อนะครับเสื้อมีหลายสีให้เลือกนะครับใช้ออกงานใช้ทำงานนะครับเนื้อผ้าดีนะครับยืดหยุ่นดีนะครับบางเบานะครับไม่นานนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อกีฬานะครับประมาณนี้นะครับแขนยาวนะครับนี่ครับ ข้างหลังนะครับ เนี่ยไทยแลนด์นะครับสกรีนด้านหลังครับมีลายสีให้เลือกเหมือนกันนะครับสำหรับสินค้าทุกตัวมีขายในตะกร้านะครับใครสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะครับที่นี้ก็จะประมาณนี้ครับบ๊ายบาย นี่กระเป๋าสตางค์นะครับกระเป๋าสะพายข้างนะครับร่มนะครับ แล้วก็ไมค์นะครับไมค์ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ จะเป็น power bank นะครับสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่โกนหนวดนะครับเตารีดหมวก แล้วก็ขาตั้งกล้องนะครับสี่ขานะครับ สูง ร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัวเล็กตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องขนาดเล็กนะครับเอาไว้ไลฟ์สดได้นะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ต่อไปก็จะเป็นพื้นรองเท้านะครับเอาไว้ใช้ทำงานนะครับ ตัวช่วยนะครับทำให้เราทำงานสบายนะครับ แล้วก็รองเท้าพื้นนานะครับ กระเป๋าเดินทางนะครับ สินค้าทุกตัวมีขายนะครับที่ผมแปะตะกร้าไว้ในคลิปนี้นะครับใครสนใจตัวไหนก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ในคลิปในวิดีโอในช่องของผมนี้นะครับ